สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้องามยามดีมื้อนี้ เดือน 3 ใหม่ 3 ค่ำพี่น้อง ประเพณีลาวเฮานี่ครับ นี่แห่กลองหาง แห่กลองหาง แห่กลองอีตุ้ม เดี๋ยวเบิ่ง นี่คือเป็นตั้งแต่คราวโบราณโบราณเฮา คือว่าเฒ่าแต่แก่เพิ่นถือกันมาพี่น้อง เคยเฮ็ดกันมา เบิ่งมาชมกันเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เพิ่น มื้อนี้มาเบิ่งมาชมกันผู้คนอยู่ข้างในพี่น้อง เต็ม โอ้ ว้าว เยี่ยมเลยวันนี้ เพิ่นมีกลองหาง มีกลองหางพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่ง มีกลองหางกลองอีตุ้มเฮา นี่คือประเพณีลาวเฮาพี่น้อง สิแห่กันฮอบบ้าน ไปตามสายทาง ตามหลังคาบ้าน หลังคาเฮือนพี่น้อง ถึงค่ำแล้วก็แห่เข้าวัด มาเบิ่งมาชมกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือประเพณีลาว เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำพี่น้อง กบบ่มีปาก นาคบ่มีหูขี้ เป็นงานไขประตูเล้า ให้มันเข้ากันนะแม่ กลองหางกลองตุ้มนั่น
เอาตายยังไปกล้องยังบ่ถึงเลย
พี่น้องเนี่ย เฮาก็สิมาแบกมาหมู่กัน สิแห่ไปตามหมู่บ้าน ตามหลังบ้าน แล้วก็สิไปเลาะตามสายทาง นี่คือบ้านบ่าวเวิ่นพี่น้อง ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ลาวเฮาสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณพู้นแหละพี่น้อง แต่เก่าแต่ปู่แต่ย่า สิมีกลองหาง กลองอีตุ้ม กลองหางพี่น้อง โอ้ นี่เพิ่น มีแต่ผู้เฒ่าเพิ่นดอกมาแห่มานี่กันก็ได้ โอ้ แม่ ยังพี่น้อง ยัง ตอนนี้กำลังก็สิแห่ไปแต่ละบ้าน แต่ละหลังคาเฮือนพี่น้อง โอ้ย อันนี้เขาเอิ้นอิหยังเนี่ย แซงบ่ แซง แซง พี่น้อง แซง โอ้ย แน่ เออ มาเด้อ โอ้ย นี่พี่น้องได้ที่แล้วนี่ ได้ที่แล้ว ที่แล้ว โอ้โห พี่น้อง มาเปิดเลย ฟังเสียงพี่น้อง ก็สิแห่ไปตามแต่ละหลังคาเฮือนนี่เนาะ ไปตามสายทางเพิ่น ส่วนหลายก็สิมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพี่น้อง มาแห่กัน เอิ้นว่าแห่กลองหางพี่น้อง เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำ นี่ นี่ โอ้ นี่ ได้ที่แล้ว ที่ โอ้ มันได้ มาตกกัน โอ้ เอ้ย เข้าไปเหมือนกันนะแม่ ตามสถานแล้วพี่น้อง นี่คือเป็นบ้านบ่าวเวิ่น โอ้ เปลี่ยนมือกลองหางนี่ นี่คือกลองหางพี่น้อง บ้านเพิ่นกันกลองหาง กลองอีตุ้ม ตีเข้าจังหวะกับเป็นตาม่วนเป็นตาฟังอยู่พี่น้อง โอ้ย ตอนนี้ยังบ่ทันไปเนาะ มันสิแห่ไปสิเรื่อยๆ พี่น้อง จนกว่าสิฮอดบ้านเฮา แล้วกะเข้าวัดไปทอดวัดพี่น้อง แล้วก็สิมีเด็กน้อยเข้ามาเบิ่งเข้ามา นี่โวโลเลโลเลยังบ่ทันขึ้นพี่น้อง ถ้าเป่าเป็นเป่าบ่ได้เด้อพี่น้องเด้ เสียงโวโลเลให้พี่น้องฟัง นี่ นี่คือเป็นกลองอีตุ้ม กลองหาง กลองหาง แล้วพี่น้องก็จั่งสิย่อข้าวน้ำกันแบบนี้เนาะ เลาะไปเรื่อยๆ จนคู่หลังคาเฮือนพี่น้อง เลาะไปจนคู่หลังคาเฮือน แล้วก็เข้าวัด
โอ้ย รับประทานอาหารก่อน
และสิก็สิมีแต่ผู้เฒ่าเพิ่นแห่กันเนาะ
มา
นี่กลองหางเฮาทันทีนะพี่น้อง เข้าจังหวะ ว่าจังหวะ นี่ โอ้ นี่ตัวนี้เป่ายากที่สุดพี่น้อง นี่เสียงนี่ โอ้ย เป่ายาก เป่ายาก เป่ายาก
น้องหล่าเมือบ่น้อนำมา น้องบ่ลาบ้านอ้ายอยู่ สาวนางยังบ่มี
ก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง
ฮอดสู่เมีย
บ่เป็นลาฮ้อนแหละ นี่ก็สิมากินข้าวกินน้ำแต่ละเฮือน ก็มีต้น แห่จนกว่าสิฮอดบ้านนะ ค่ำมืดก็แห่จนฮอดบ้าน หลังคาเฮือนบ่ได้ แล้วก็เอาเข้าวัดไปทอด ตอนนี้กำลังไปเลาะตามทางรถ เจาะน้ำ มีบ่าวเวิ่นสนใจตัวนี้พี่น้อง เป่าตัวนี้เป่ายากไง
คันว่าเมือฮอดแล้ว ฮอดแล้วมีทางลงทางขวา ทางข้างโอ้แต่ตัน โอ้
นี่แล้วก็มากันกับกลองเฮาพี่น้อง มันจะจังหวะ แซง แซง โอ้ย แซง
โอ้ เจ็บมือเว้ย บ่ มือบาด
เป็นเป่ายากพี่น้อง ตอนนี้ก็สิรอบเรือ ตะเว็นเฮาก็เริ่มค่ำตกดินแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้ฮอดบ้าน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาส่ำนี้ไปก่อนพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมประเพณีลาวเฮา ก็เป็นบ้านพี่น้อง สามออกใหม่สามค่ำกันอยู่ว่าเกือบทุกบ้าน นั่นละ ของคนลาวเฮา ก็คลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี